หลายคนเชื่อว่าการมีลูกคือจุดจบของอิสรภาพทางการเงิน และเป็นจุดเริ่มต้นของค่าใช้จ่ายที่ไม่มีวันสิ้นสุดใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมจะมาบอกความจริงที่น่าประหลาดใจ การมีลูกไม่ได้หมายถึงแค่ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอย่างเดียว แต่ยังหมายถึงโอกาสในการตัดค่าใช้จ่ายผูกคอเดิมที่ไม่จำเป็นได้อย่างมีเหตุผล และนี่คือเทคนิคการจัดการการเงินที่ชาญฉลาดที่สุดที่คนเป็นพ่อแม่ต้องรู้ครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ห้า ข้อการเงิน ฉลาดเกษียณนะครับ เมื่อมีลูกการจัดลำดับความสำคัญทางการเงินจะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติครับ สิ่งที่เคยเป็นสิ่งที่ต้องมี จะกลายเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยไปเลย การเปลี่ยนแปลงบทบาทนี้เองที่จะช่วยให้คุณสามารถลดค่าใช้จ่ายคงที่บางอย่างที่เคยดูดเงินของคุณไปอย่างเงียบๆได้อย่างง่ายดาย วันนี้ผมจะมาเปิดเผย ห้า ค่าใช้จ่ายผูกคอที่สามารถลดได้ถ้ามีลูก ซึ่งเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการสร้างเงินเก็บเพื่ออนาคตของครอบครัวครับ ค่าใช้จ่ายที่ลดได้ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายคงที่ในการสังสรรค์ยามค่ำคืนและเที่ยวผับบาร์ นี่คือค่าใช้จ่ายคงที่ที่มักจะสูงลิ่วสำหรับคู่รักที่ยังไม่มีภาระผูกพัน แต่จะลดลงโดยธรรมชาติเมื่อมีลูกครับ ความผิดพลาดคือการกำหนดให้การสังสรรค์นอกบ้านเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็น ซึ่งรวมถึงค่าอาหารแพงๆ ค่าเครื่องดื่ม และค่าเดินทางกลับบ้านดึก ซึ่งทั้งหมดนี้ใช้เงินจำนวนมากในแต่ละสัปดาห์ การมีลูกจะทำให้คุณมีข้ออ้างที่ดีที่สุดในการอยู่บ้าน และเปลี่ยนมาใช้เวลากับกิจกรรมครอบครัวที่ฟรี หรือมีค่าใช้จ่ายต่ำแทน ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายคงที่นี้ได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์โดยอัตโนมัติ คุณควรนำงบประมาณที่เคยใช้สำหรับการสังสรรค์เหล่านี้ทั้งหมด ไปตั้งเป็นงบประมาณสำหรับการออมเพื่อการศึกษาของลูกแทน การเปลี่ยนจากความสนุกชั่วคราว เป็นความมั่นคงในระยะยาวนี้ จะช่วยให้เงินเก็บของคุณเติบโตขึ้นอย่างน่าทึ่งครับ ค่าใช้จ่ายที่ลดได้ สอง ค่าธรรมเนียม ดอกเบี้ยเงินกู้ซื้อของฟุ่มเฟือย เช่น รถสปอร์ตหรือแกดเจ็ตล่าสุด เมื่อมีลูก ความจำเป็นจะเข้ามากำหนดทิศทางการใช้จ่าย แทนที่ความอยากได้ครับ และดอกเบี้ยเงินกู้ซื้อของฟุ่มเฟือยจะลดลงตามไปด้วย ความผิดพลาดคือการติดวงจรผ่อนชำระหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ โดยเฉพาะสินค้าราคาแพงที่ซื้อเพื่อสถานะทางสังคม ความรับผิดชอบในการเป็นพ่อแม่จะทำให้คุณไม่สามารถก่อหนี้ที่ไม่จำเป็นใหม่ๆ ได้อีกต่อไป และบีบให้คุณต้องจัดลำดับความสำคัญในการกำจัดหนี้สินที่มีดอกเบี้ยสูงที่มีอยู่ให้หมดไป เพื่อให้มีเงินเหลือสำหรับค่าใช้จ่ายของลูก คุณต้องทบทวนและกำจัดหนี้ดอกเบี้ยสูงเพื่อซื้อของฟุ่มเฟือยให้หมด และให้กำหนดว่าการซื้อสินค้าที่มีราคาสูงในอนาคตทั้งหมด ต้องเป็นไปตามความจำเป็น และต้องจ่ายด้วยเงินสดเท่านั้น การตัดสินใจที่เด็ดขาดนี้จะช่วยลดค่าใช้จ่ายคงที่ในรูปแบบของดอกเบี้ยที่กัดกินเงินของคุณลงจนเป็นศูนย์ได้ครับ ค่าใช้จ่ายที่ลดได้ สาม ค่าสมาชิก ยิม หรือฟิตเนสที่ไม่เคยใช้ การมีลูกทำให้คุณหมดข้ออ้างที่จะจ่ายเงินให้กับยิมที่คุณไม่เคยไปครับ เพราะชีวิตคุณจะถูกแทนที่ด้วยการออกกำลังกายที่ฟรีโดยธรรมชาติ ความผิดพลาดคือการจ่ายค่าสมาชิกยิมรายเดือนต่อไปเรื่อยๆ เพียงเพราะความหวังว่าจะกลับไปออกกำลังกาย การมีลูกจะทำให้คุณไม่มีเวลาเดินทางไปยิม แต่กิจกรรมในการเลี้ยงลูกเอง เช่น การอุ้มลูก การเข็นรถเข็น การเล่นที่สวนสาธารณะ ก็เป็นการออกกำลังกายที่ต้องใช้พลังงานอย่างมากอยู่แล้ว คุณต้องยกเลิกค่าสมาชิกยิมที่ไม่ได้ใช้ทันที ให้เปลี่ยนมาใช้การออกกำลังกายที่บ้าน หรือการเดินวิ่งไปพร้อมกับดูแลลูก ซึ่งเป็นการออกกำลังกายที่มีประสิทธิภาพและฟรี ให้มองเวลาที่ใช้กับลูกเป็นเวลาออกกำลังกาย ซึ่งเป็นการลดค่าใช้จ่ายผูกคอที่ชาญฉลาด และได้ประโยชน์ทางอารมณ์ด้วยครับ ค่าใช้จ่ายที่ลดได้ สี่ ค่าใช้จ่ายคงที่สำหรับการรับประทานอาหารนอกบ้านเป็นประจำ ค่าใช้จ่ายนี้คือหนึ่งในตัวดูดเงินประจำเดือนที่ใหญ่ที่สุดสำหรับคู่รัก แต่จะลดลงโดยธรรมชาติเมื่อมีลูกครับ ความผิดพลาดคือการออกไปทานอาหารนอกบ้านบ่อยๆ เพราะความสะดวกสบาย การมีเด็กเล็กจะทำให้การไปร้านอาหารเป็นเรื่องที่ยุ่งยากและมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าเดิมมาก ซึ่งเป็นแรงผลักดันให้พ่อแม่ส่วนใหญ่ต้องเปลี่ยนมาทำอาหารเองที่บ้าน การทำอาหารที่บ้านเป็นประจำ ไม่เพียงแต่ช่วยประหยัดเงินได้มากในแต่ละมื้อเท่านั้น แต่ยังช่วยให้คุณสามารถควบคุมคุณภาพอาหาร และสร้างกิจกรรมครอบครัวร่วมกันได้ด้วย คุณควรนำเงินที่เคยใช้สำหรับการรับประทานอาหารนอกบ้าน มาจัดสรรเป็นงบประมาณซื้อวัตถุดิบคุณภาพดีสำหรับทำอาหารที่บ้าน กำหนดให้การกินข้าวนอกบ้านเป็นเรื่องพิเศษที่เกิดขึ้นเพียงเดือนละครั้งเท่านั้น การเปลี่ยนพฤติกรรมนี้จะช่วยให้คุณลดค่าใช้จ่ายคงที่ในหมวดอาหารลงได้อย่างมากครับ ค่าใช้จ่ายที่ลดได้ ห้า ค่าใช้จ่ายทางภาษีที่สูงเกินความจำเป็น การมีลูกไม่ได้มีแค่ภาระค่าใช้จ่ายครับ แต่ลูกคือสิ่งที่มอบสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับครอบครัว ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายผูกคอที่ใหญ่ที่สุดอย่างภาษีเงินได้ลงได้ ความผิดพลาดคือการละเลยสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่เกี่ยวข้องกับบุตร เช่น ค่าลดหย่อนบุตร ค่าลดหย่อนการศึกษา หรือค่าลดหย่อนเบี้ยประกันสุขภาพสำหรับพ่อแม่ที่มีลูก การใช้สิทธิลดหย่อนเหล่านี้อย่างเต็มที่ จะช่วยลดภาษีเงินได้ที่คุณต้องจ่ายในแต่ละปี ซึ่งเทียบเท่ากับการได้เงินคืนก้อนโตกลับมาในกระเป๋าของคุณ คุณต้องปรึกษานักวางแผนการเงิน หรือนักบัญชี เพื่อตรวจสอบการใช้สิทธิลดหย่อนภาษีที่เกี่ยวข้องกับบุตรทั้งหมด ให้มองว่าสิทธิลดหย่อนเหล่านี้คือเงินอุดหนุนจากรัฐบาล ที่คุณต้องดึงมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด การลดค่าใช้จ่ายคงที่ในรูปของภาษีอย่างถูกกฎหมายนี้ เป็นการเพิ่มเงินเก็บที่ฉลาดที่สุดสำหรับคนมีลูกครับ การเกษียณอย่างชาญฉลาดในฐานะพ่อแม่ ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องจนลงครับ แต่แปลว่าคุณต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติ และจัดลำดับความสำคัญทางการเงินใหม่ โดยมีลูกเป็นศูนย์กลาง เมื่อคุณเปลี่ยนจากการสังสรรค์แพงๆ มาเป็นการใช้เวลาฟรีๆกับลูก เมื่อคุณหลีกเลี่ยงหนี้ฟุ่มเฟือย และเมื่อคุณใช้สิทธิลดหย่อนภาษีอย่างเต็มที่ นั่นแหละครับ คือการเป็นพ่อแม่ที่มั่งคั่งอย่างแท้จริง ขอให้คุณกลับไปทบทวนค่าใช้จ่ายผูกคอของคุณ โดยมีลูกเป็นแรงผลักดันในการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ ขอให้คุณอดทนและสม่ำเสมอ และจำไว้ว่าการมีลูกคือโอกาสครั้งใหญ่ที่สุดในการสร้างวินัยทางการเงินที่ดีให้กับครอบครัวคุณครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ ห้า ค่าใช้จ่ายผูกคอที่สามารถลดได้ถ้ามีลูก สรุปสั้นๆ อีกครั้งนะครับ หนึ่ง. ค่าใช้จ่ายคงที่ในการสังสรรค์ยามค่ำคืน และเที่ยวผับบาร์ สอง. ค่าธรรมเนียมดอกเบี้ยเงินกู้ซื้อของฟุ่มเฟือย เช่น รถสปอร์ตหรือ gadget ล่าสุด สาม. ค่าสมาชิกยิมหรือฟิตเนสที่ไม่เคยใช้ สี่. ค่าใช้จ่ายคงที่สำหรับการรับประทานอาหารนอกบ้านเป็นประจำ ห้า. ค่าใช้จ่ายประกันภัยส่วนบุคคลที่ทับซ้อน หรือเบี้ยประกันที่ไม่เหมาะสม และใช้สิทธิลดหย่อนภาษี ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ เรื่องการเงินแบบนี้อีก อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ